นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีครับ อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ และวันนี้เราจะมาพูดถึง SCP กันนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ว่าเป็น SCP และรหัสต่างๆ แต่มีคนถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับว่า SCP มันคืออะไร และวันนี้นั่งเล่าเรื่องก็ได้รวบรวมข้อมูล และสรุปมาให้ทุกท่านได้ฟังว่า SCP นั้นคืออะไร SCP ย่อมาจาก Secure Content and Protect หรือแปลเป็นไทยก็คือ การควบคุม กักกั้น และป้องกัน เป็นองค์กรที่คอยทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลต่างๆ เก็บรักษาดูแล และป้องกันสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติทั่วไป สิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต และรหัสต่างๆ เขาตั้งเพื่อให้ง่ายต่อการเขียนบันทึกและจดจำ สิ่งที่สามารถอธิบายได้จากหลักฐานวิทยาศาสตร์ และไม่สามารถอธิบายได้โดยหลักทางวิทยาศาสตร์ เขาก็จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดไว้ เพื่อหาคำตอบ และสิ่งบางสิ่งที่อาจเป็นไสยศาสตร์ และเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหาเหตุผลได้ เขาก็เก็บบันทึกไว้เช่นเดียวกัน สิ่งที่ไม่สามารถทำความเข้าใจได้ ส่วนใหญ่นั้นเขาจะเขียนเป็นบทความที่ไม่ยาวมาก ไม่ใช่แนวสร้างสรรค์ แต่เป็นแนวสยองขวัญนั่นเอง ก็คือผมได้เล่าไปหลายคลิปนะครับ มันจะเป็นแนวสยองขวัญซะมากกว่า สรุปง่ายๆนะครับ แต่ SCP นี้ก็มีข้อถกเถียงกันมากมาย บ้างว่ามันก็คือเรื่องแต่งขึ้น บ้างว่ามันก็คือเรื่องจริง แต่ในที่นี้ข้อมูลตัวนี้นะครับ ไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้จริงๆ สรุปแล้วมันมีจริงหรือไม่ หรือว่าไม่มีจริง แต่ยังมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้คนส่วนใหญ่คิดว่ามันไม่มีจริง เพราะบางสิ่งบางอย่างนั้น SCP ก็เอานิยายเข้ามาบันทึกด้วย อย่างเช่น บางสิ่งบางอย่างที่คนเขาแต่งขึ้นมา หรืออยู่ในนิยายเป็นเทพต่างๆ หรือเป็นปีศาจอะไรต่างๆ ที่มันอยู่ในนิยาย SCP นี้เขาก็รวบรวมข้อมูลมา และก็เก็บไว้ในตัวเว็บของเขาด้วย ทำให้นักอ่านหลายๆคนเห็นแล้วก็คิดว่ามันเป็นของปลอม มันไม่มีอยู่จริง และก็ยังมีคำถามอีกมากมายว่า แล้ว SCP นี้บริษัทมันมีที่ตั้งจริงหรือไม่ มีตัวตนจริงหรือเปล่า ในที่นี้นะครับ เขาก็มีหลายคนบอกว่ามีอยู่จริงบ้าง ไม่มีอยู่จริงบ้าง แต่ในกรณีที่มันมีอยู่จริง SCP คือองค์กรลับสุดยอด รวบรวมสิ่งเหนือธรรมชาติขนาดนี้นะครับ คนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ย ไม่น่าจะรู้ได้ว่าเขามีจริงหรือเปล่า น่าจะเป็นความลับสุดยอดเลย ส่วนและมีคนถามอีกมากมายว่า SCP นี้จริงๆแล้วมันเป็นของประเทศอะไร บางสื่อนะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นของรัสเซีย แต่บางสื่อเขาก็บอกว่าเป็นของสหรัฐอเมริกา แต่ที่เท่าที่ผมคิดวิเคราะห์และอ่านมา ผมรู้สึกว่ามันคือองค์กรหนึ่งองค์กร ที่ทั่วโลกเขาช่วยและร่วมมือกัน เพราะว่าสิ่งเหนือธรรมชาตินั้น มันอยู่ทั่วโลกครับ เขาเลยให้องค์กร SCP นี้ เป็นตัวรวบรวมด้านเฉพาะทางนี้เลย แต่บทสรุปมันก็ยังไม่มีนะครับในตอนนี้ว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริง หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันคืออะไร แต่ข้อมูลเท่าที่ผมหาได้ในตอนนี้มันมีเพียงเท่านี้จริงๆนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรอีก ก็คอมเมนต์บอกผมที่ด้านล่าง แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอแบบนี้ให้ทุกท่านได้ดูกันอีกนะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามให้นั่งเล่าเรื่องด้วยครับ และคลิปนี้นั่งเล่าเรื่องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ